เพราะว่า meta มันเปลี่ยนจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องแบบเอาตัวพวกนี้ออกมาใช้ได้ไหมนี่ทุกคนมาแล้ว Scroll SWC สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับแหม เนี่ยตัวอะไรดีได้ไหม เช็คตัวที่ไม่มีได้ไหมครับนี่ตัวที่ไม่มีผมก็จะมีนี่นะหนึ่งสอง สามอ่า ยูจิอิตาโดริกับอ่าธาตุไฟสองใช่ไหม ธาตุน้ำแฮกเกอร์เนี่ยผมว่าแฮกเกอร์ไฟเนี่ยผมชอบมากเลย อิตาโดริยูจิก็หวังเอา collaboration แล้วกันอ่าธาตุลมนะครับ ธาตุลมเหลือตัวเดียวนะ หายไปหนึ่ง <laughs> เอาเอาสล็อตนี้ไปไว้ตัวอื่นได้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่น่าได้นะ เอากับอะไรดี นี่เหรอมันซ้ำอ่ะเสียใจ <laughs> มันซ้ำมาดิเสียใจเอาตัวอะไรดีนี่เอาชาฮัทมา <laughs> เอาชาฮัทมาเพิ่มอีกตัวไหมยาสิเอาตัวที่มันต้องใช้สิปะโถเอ่อตัวไหนที่มันใช้หลายๆตัวของธาตุลมดีๆบ้างเนาะช่วยเลือกหน่อยสิเพื่อนๆเอ่อตัวที่มันซ้ำดีๆแล้วลีโอเหรอ ลีโอหลายๆตัวเหรอ ลีโอก็ได้นะเอาไปเล่นซีช แสงมืดอีกสักสองสามตัวไหมครับ <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะแต่คิดว่ามันไม่น่าง่ายเท่าไหร่นะเนี่ยอ่ะธาตุน้ำขาดอ่ะหนึ่งแฮกใช่ไหมขาดหนึ่งแฮกใช่ไหมครับ อ่าก็พี่โอจะเอาแสงมืดสองสามตัวไหมครับ <laughs> ราชาสายฟ้าลมอ่ะอ๋อไอ้ไอ้เจ้าตัว Emperor ลมได้ไหม Emperor ลมผมไม่ค่อยใช้มันนะสิ อ่า ดี เค ลมมีสิบปั้นสิบตัว ดี เค ลมราชาสายฟ้าลมถ้ามีถ้ามีเอาไว้ปั้นไอเอาไว้ลุยวอลสบายใช่ไหมอ่าธาตุธาตุน้ำบ้างธาตุน้ำบ้างตัวไหนดีตัวไหนดีธาตุน้ำใช้เยอะๆอ่าใช้เยอะๆแล้วก็สบายๆมีตรงไหนนะ อ่า อันไหนดี โอ้โหวิรัต ดูสิ อ่าตัวไหนดีนะเนี่ย <laughs> พูดอย่างกับจะได้เลยนะ <laughs> แต่ผมเชื่อว่า rate มันไม่น่ารักหรอกนะ rate มัน rate มันคงไม่น่ารักน่าชังเท่าไหร่นักนะครับอืม อันนี้ก็เป็นตัวที่นิยมในซีชเนาะอ่าเมอร์ควีนนะครับอ่าบริต้าบริต้านะบริต้า ยูจิน้ำนี่ก็ขอลากันไปสักพักแล้วกันห่างกันสักพักนะยูจิน้ำนะ ไม่อยากได้เลย ริวน้ำผู้กันน้ำเนี่ยบอกนายนะเหรอบอกนายเป็นตัวที่ไม่ต้องทำ rune นะ อ่านะครับ เออโบเวิร์กก็ดูดีนะโบเวิร์กก็ดูเข้าท่าดีนะครับได้ใช้ได้ใช้นะ โบเวิร์กมาน้ำนี่อ่าก็ผมขาดธาตุไฟเยอะนะผมขาดธาตุไฟเยอะเอาแล้วทุกคนมาถึงไฮไลท์กันดีกว่าไฮไลท์ของเรา <laughs> ไฮไลท์แสงมืดของเรามาช่วยผมเลือกหน่อยสิเอาตัวอะไรอ่าแพนด้าแสงแน่นอนหนึ่งตัวนะนี่แพนด้าแสงใช่ไหมครับ เอาแสงอะไรดี โอ้ ว้าว เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยช่วยช่วยผมคิดดีกว่าว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นผมจะเลือกตัวอะไรดีนะครับ อ่าเอาตัวอะไรดี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ลมแสงเหรอ พัดแสงเนี่ยนี่ ลองแบบไม่ชี้นำสิอ่ะแสงแสงเอาอะไรดีทุกคนช่วยช่วยตัดสินใจหน่อยเร็วยังกะจะได้เลย เออเออแวมใช่ไหมอ๋อแวมใช่ไหมเอ้ยแวมแสงเออเออฟังดูดีนะเนี่ยแวมแสงน่าสนใจนะ โบเวิร์กแวมแสงใช่ไหม เออแวมแสงก็น่าเล่นนะล่มแสงป่ะผมเห็นเขาใช้กันเยอะเหรอ ล่มแสงเหรอคือแบบไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวล่มแสงเนี่ยมัน มันก็ดีนะมันก็ดีแต่แบบว่ามันเรามีไอ้ตัวที่มันอยู่ในตำแหน่งนี้หลายตัวแล้ววะสิ เรามีตัวที่มันอยู่ในตำแหน่งนี้ใช่ไหมเราก็มีวาเลนติสแทนใช่ไหมเรามีแบบอ่ามีวาเลนติสกับออมมืดอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ว่าล่มแสงมันก็จะเป็นคือถ้าเป็นล่มแสงอ่ะมันก็จะช่วยให้เราเล่นพร้อมกับ buff defense ได้ใช่ไหมอ่า อ่าด้าแสงก็ชอบนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็ชอบนะผมแบบว่าผมมาเล่นใน World ผมไปเล่นใน World Arena แล้วผมเจอไอ้เจ้าตัวอ่าเบอร์กิลเนี่ยแทงประจำเลยนะสวัสดีคุณอานิมาสวัสดีครับโทษทีครับส่งผิดอันเดียวสินี่มันไม่ใช่อันนี้มันมโนนะมันมันมโนทั้งนั้นเลยเนี่ย มันมโนล้วนๆเลยเนี่ยใช่ไหม เออแต่ว่าแต่ว่าทีมผมมันจะขาดตัว heal ที่มีประสิทธิภาพใช่ไหมอ่าคือคือคือถ้าเราเลือกเร็วได้เนี่ยเราต้องเลือกเร็วสักตัวหนึ่งใช่ไหมเออผมผมรู้สึกว่าถ้าจะเลือกเร็วอ่ะ คือหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเอาเรื่องเกี่ยวกับ mechanic ที่ทีมผมยังไม่มีเนี่ยอันเนี้ยตัวสำคัญเลยไม่มี ด้าแสงเนี่ยเป็นตัวที่ไม่มีแมค mechanic นี้มาก่อนเลย อืมตึ๊บอ่ะ อันนี้หนึ่งอันใช่ไหม แล้วก็ถามว่าแบบถ้าเกิดว่าจะเอาตัวที่แบบว่านำหน้าเร็วๆนะนำหน้าเร็วๆก็จะมีนี่กับนี่ใช่ไหม อ่าพัดแสงกับล่มแสงสองอันนะครับเลือกแทบตายเปิดมาสี่ดาว <laughs> เออแต่แต่ทีนี้พอเพื่อนๆบอกว่าแวมแสงก็เริ่มรู้สึกว่าเอออยากได้แวมแสงบ้างละอะไรอะไรอย่างนี้นะมันจะได้ยังไงล่ะปะโท <laughs> อ่างั้นเอาอ่าผมว่าพัดแสงผมก็ชอบนะอืมพัดแสงผมก็ชอบหรือจะเอาชาแซ่ <laughs> ชาแซ่ทำไมเราไม่เอา <laughs> เดมอนแสงเหรอเดมอนแสงนี่มันจะต้องเล่นกับนี่นะมันจะต้องเล่นกับดีเคลมใช่ไหมเดมอนแสงทุกคนก็จะชอบใช่ไหมแต่แบบเดมอนแสงก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าทีมแบบทีมคลิปใช่ไหมคือคือเดมอนแสงอะผมก็อยากได้นะเอ้ยมันทำมันทำ skin ใหม่ปะเนี่ยทำไมมันมันรู้สึกแบบว่ามันมีความแบบ smooth criminal อยู่เออคือเดมอนแสงอะมันเป็นมันเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าที่ผมผมอาจจะยังไม่เลือกเดมอนแสงเพราะว่าการใช้เดมอนแสงอะคือ draft มันจะ fix มากเลยอะ draft มัน fix คือหมายถึงว่าพอไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันโผล่หน้ามาเสร็จปุ๊บอะมันหมายถึงว่าเราแทบจะรู้แบบตัวที่แบบสามสี่ห้าเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะเดมอนแสงก็อาจจะยังแบบ ขอโทษนะครับอันนี้อาจจะแบบยังไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แบบคือคือถ้าไอ้เจ้าเนี้ยมันออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมมันรู้เลยว่าแบบไอ้แบบสมมติออกมาช่องหนึ่งสองอย่างเงี้ยใช่ไหมสามสี่ห้ามันรู้หมดเลยว่า <laughs> แก้ผ้าเลย <laughs> แก้ผ้าเลยว่าอ๋อเนี่ยฉันจะใช้ตัวนี้ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมันค่อนข้างใช้กับกับทีมที่แบบค่อนข้างจะ fix มากประมาณนั้นนะครับสวัสดีคุณ ไฟว์ Star นะ อ่าผมก็แต่ว่าผมเห็นด้วยกับนี่นะผมชอบอันนี้นะครับผมชอบอ่าแวมแสงนะแวมแสงผมชอบนะครับ อันนี้ก็เจ๋งดีเหมือนเหมือนกันเนี่ยระหว่างเบอร์กิลเนี่ยระหว่างเบอร์กิลใช่ไหม เบอร์กิลอ่ะสมสมมติว่าต้องเลือกระหว่าง เบอร์กิลกับแวมแสงอ่ะสองอย่างสองอย่างสองอย่าง แต่แวมแสงก็ดีนะแวมแวมแสงก็ก็ใช้ทรัพยากรในการทำ skill น้อยเนาะ นะครับฮอลัสแสงเหรอฮอลัสแสงเซเมก็ดีเออเซเซเมก็เจ๋งดีนะเอาไว้แก้ ซี ซี ดีมากเกมไหนมี heal block นี่เซเมเอาอยู่เลยนะบาเย็กแสงเหรอ ไหนบาเย็กแสงไหนสิบาเย็กแสง บาเย็กแสงอย่างนั้นน่ะเหรอ อ่า นี่ใช่ไหม Steel Commander นี่ก็เจ๋งนะเนี่ย The Piercer เนี่ยอันนี้เอโวแสงได้ไหม เดี๋ยวบาเย็กแสงมันบาเย็กแสงมันคือนี่นะ <laughs> บาเย็กแสง อันนี้มีแล้วนะอันนี้มีแล้วนะครับ อืมผมว่าแวมเจ๋งกว่าใช่ไหม แวมนะตาม step พัดมืด demon แสงเออแบบมัน อันนี้แบบว่าถ้ามันเป็นทีม cleave มันก็จะแบบมันจะรู้เลยได้ไหมถ้าเป็น อ่ะลองแวมแสงดูกันละกันครับ ลุงอ้วนแสงตามรอยคีเลียนบาวเหรอ หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีคุณเมฆหวัดดีจ้ารอ scroll ไม่ไหวแล้ว <laughs> อ้าวคุณเมฆไม่ใช่สายฟรีเหรอคุณเมฆบอกว่าสายฟรีไม่ใช่เหรออ๋อรอ scroll กิจกรรมมาไม่ทันแล้วใช่ไหม <laughs> มีแซวมีแซวหวัดดีครับตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอ่าต้องทำ attack ไหมล่ะครับตัวที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนี่ก็อ่าอาจจะไม่ต้องทำ attack ก็ได้นะอาจจะทำ crit dam ได้นะ ลมแสงรอแจก scroll จุกๆเลยนะไหมรอ scroll แจก อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นดุ้นนี้ก่อนนะเออแต่ว่าเบอร์กิลผมก็อยากได้นะ คือแวมแสงมันเป็นตัวที่แบบว่ามันแบบเออมัน เดี๋ยวมันจะโดน nerf ไปนะเออไม่ใช่ขอโทษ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  <laughs> เอโวแสงใส่ swift ก็ค่อนข้างจะดีนะมันเล่น อี เอ็กซ์ ได้ด้วยผมอยากได้เบอร์กิลมากเลยอะ เบอร์กิลกับพัดแสงเอาอะไรดีอะเบอร์กิลมันเจ๋งมากเลยอะเออ แต่เอฟบอกแต่เอฟบอกเล่าให้ฟังในมุมคนที่เป็นเจ้าของเบอร์กิลว่า ว่ามันไม่มันไม่สวยงามอย่างอย่างที่คิด <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เอฟบอกนะเออแล้วก็แอบไปเล่น ไอ ดี เอฟ มาด้วยวันวันที่ไปพากด้วยกันนะก็ว่า <laughs> มันไม่มันมันไม่ทำงานเหมือนเบอร์กิลของเดเลเจนเลยอะ เดของที่เดเดเดเลเจนใช้คือแบบว่าทำทุกอย่างติดทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เบอร์กิลที่ไปใช้ของ F นี่มันแบบมันดื้อดึงมากเลย มันเป็นเบอร์กิลที่แบบว่ามันเรียกได้ว่าพยศมากนะเออแต่แวมแสงก็ชอบนะด้าแสงก็ชอบนะครับ โอ้พัดแสง พัดแสงกับเบอร์กิลเอาเอาเอาอะไรดีพัดแสงกับเบอร์กิลอ่าให้พัดแสงกดหนึ่งเบอร์กิลกดสองอ่ะ พัดแสงกดหนึ่งเบอร์กิลกดกดสอง แต่ส่วนใหญ่ถ้าผมเล่นที่ผมเจอสองตัวนี้ที่ผมรู้สึกกดดันทั้งคู่เลยนะอ่าพัดแสง พัดแสงเบอร์กิลพัดแสงกดหนึ่งเบอร์กิลกดสองนะ สองเนี่ยโอ้โหสอง สอง โหคนชอบเบอร์กิลกันเยอะนะเนี่ย เบอร์กิลมันมีเกาะแตกด้วยเนาะ มันไม่น่าจะ nerf แล้วเนาะ เบอร์กิลเนี่ย โอ้ยคนชอบเบอร์กิลมันเยอะเออแต่ว่าแบบเจอเวลาเจอเบอร์เบอร์กิลแล้วมันแบบมันมันปวดหัวเลยใช่ไหม อืมว่าพัดแสงเหมาะกันใช่ไหมครับผมว่าเอาเอโวไปครับเอาเอโวไปครับรับพัดแสงให้ผมไหม <laughs> โอเคโอเค หรือว่าในเมื่อเรา เราไม่ต้อง เราไม่ต้องคิดมากก็ได้ในเมื่อเราได้ถึงสองตัว เอา โอ้ย เอาเบอร์กิวก็ได้มา อ่า โอเค เบอร์กิวนะครับ มา เดี๋ยวเราไปมืดกันบ้าง เดี๋ยวเราไปมืดกันบ้างนะทุกคน เดี๋ยวเราไปมืดกันบ้าง ก็วันนี้เข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Two Noobs มโน สองจุดศูนย์ นะ สกอร์จะเข้ามาแล้วก็มโนกันไปนะครับ อ่า อ่า เข้ามาแล้ว กดไลค์และ Subscribe หรือยัง กดแล้ว แล้วก็สวัสดีคุณเนคลอสจ้า สวัสดีบูมครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเลือกได้ตัวไหนก็ขอให้ได้ตัวนั้นนะ อ่า เลือก เลือกตัวไหนมาก็ขอให้ได้นะครับ เออ นินมืดเลยใช่ไหมอ่า นินมืดอะไรนะ หนึ่งสองหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่ง สองสองหนึ่ง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ มา โอเค มาทุกคน มืดบ้าง มืดบ้าง อ่า มืดบ้าง มืดบ้างนะ อ่า มืดบ้าง ตัวแรกที่ไม่ต้องคิดเลยนี่ใช่ไหม นินมืดนี่แน่นอนที่สุด นินมืดนี่เป็น the must เป็น the must the must of นินมืด ทำยังกับจะได้เลยเนาะ <laughs> ทำโตเหมือน ทำโตเหมือนเลือกได้ โอ้ ฉันนี่ได้ห้าดาวแสงมืดแน่นอนเลยอะไรแบบนี้ <laughs> นี่แล้วแต่ว่าการเล่นเกมมันก็ต้องมีความหวังอะเนาะ เออ มันต้องทุกชีวิตมันต้องอยู่ด้วยความหวัง อ่ะ โอเค อ่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะ อ่ะ นิน นินมืดนี่ขออนุญาต fix เอาไว้หนึ่งตัว ขออนุญาต fix เอาไว้หนึ่งตัวก่อน นินมืด นินมืดอยู่ไหนอะ นินมืดอยู่ไหน นินมืดอยู่ไหน หาร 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 หารซิเพิล หารซิเพิลอยู่ไหน หาร เฮ้ย นี่เราแก่ถึงขั้นมอง มองไม่เห็นแล้วเหรอว่า โอ้ นินมืดมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ไหม นี่ นินมืด นินมืด โดมันเหรอ โห โดมันก็น่าสนนะเดี๋ยวนะ ตัวแรกเหรอ ตัว อ๋อ นี่ไง โอ้โห นี่มาแล้ว ตัวแรก ตัวแรก สายบน อ่ะ ได้ละ ได้ละ มาละ นินมืดตัวหนึ่ง อ่ะ เอาอะไรดี เดี๋ยวนะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปที่จะเสริมพลังทีมลุกของเราให้ยิ่งฉกาจฉกรรจ์มากกว่าเดิม พัดมืดเหรอ ถ้าเอาพัดมืดมานี่มันจะตีกับโควาซี่เลยนะ พัดมืดนี่มันจะทะเลาะกันกับโค โควาซี่เลย เออ จินมืดเหรอ เนปทิสเหรอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแอบ แอบดูจากใน ในแชทสิ ว่าเพื่อนๆมองตัวไหนกันได้บ้าง มีร่มแสงเลือกอะไรดีครับ คอมโบเหรอ ร่มแสงได้หลายตัวเลยนะ อ่า โหย ผมบอกเลยว่าร่มแสงกับพอนโตสนี่ก็สุดยอดมากเหมือน เหมือน เหมือนกันนะ นี่เราพูดจาแบบว่าเราจะได้ทุกตัวเลยนะ จินมืดเหรอ ทุกคนให้ความฝันและความ <laughs> อยู่ในความฝันและความหวัง นี่มันคืออะไรนะ จันทรานิรันดร <laughs> เปิด เปิดเนตรวงแหวน จันทรานิรันดร <laughs> ขอให้ทุกคนอยู่ในความฝัน ตอนนี้ทุกคนกำลังมีความสุขกับการเลือกตัว เออ ฉันต้องได้ตัวนี้แน่ๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พารามืดตัวโกงห้าห้าสี่พินมืดอ่าพี่อู๋ฟาร์มผ่านทั้งวันทั้งคืนเลยแหละครับได้ scroll ไวเกินเดี๋ยว <laughs> ได้เรื่อยๆนะนั่งเลือกนะสายสองออกสี่ดาวเฮ้ยคุณคุณตี is here เราต้องมีความหวังสิใช่ไหม <laughs> เราต้องมีความหวังสิใช่ไหมทุกคนมีความหวังมาก เนี่ยเห็นไหมคือแบบว่าแค่เราทำคอนเทนต์แค่แค่นี้เกมก็ win แล้วอะเกมแบบอย่าง win นี่คือ scroll ยังไม่ออกเลยนะนี่คือแบบว่า scroll ยังอยู่ในโรงงานอะกำลังผลิตอยู่เลยอะแค่แบบว่าอ้าวโอเคเราออก teaser ไปก่อนก็แล้วกันนะเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหนึ่งเจ้าเนี่ย two noob เนี่ยมานั่งมโนกับผู้ชมอีกหนึ่งร้อยกว่าท่านแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ฉันจะเลือกอะไรดี <laughs> ฉันจะเลือกอะไรดีนะ <laughs> ผมหมดหวังมาตั้งแต่สิบปีแล้วพี่ใบสันมืดความเป็นจริงมันโหดร้าย อ่ะอ่าโอเคโอเคอ่ะจินจินมืดแล้วยังไงต่อดีอ่ะจินมืดแล้วแล้วแล้วยังไงต่อดีอ่ะ อ่ะไหนไหนสิกลับมาเลือกสิความหวังยิ่งเต็มยิ่งลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งโอกาสออกมันยากเย็นมากเลยนะซาเห็นไหมอ่าแต่ผมรู้แล้วว่าทางเกมเนี่ยมีการคำนวณเอาไว้แล้วใช่ไหมว่า มันจะต้องมีคนได้สักกี่คนอยู่แล้วอะไรแบบนี้ <laughs> ชอบเล่นชอบเล่นกับความรู้สึกเดี๋ยวนะนี่นี่มันนี่มัน feel แฟนชัดๆเลยนะเนี่ยเล่นเล่นกับความรู้สึกเนี่ย แม็กเหรอครับแม็กแม็กซิมิเลียนเหรอเออสมัยนี้กลายเป็นว่าผมเริ่มรู้สึกแบบมีทัศนคติแง่ลบกับแม็กซิมิเลียนแล้วนะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้รู้สึกเหมือนแบบเออมันมันเหมือนกับว่าเออก็เห็นหลายๆคนเล่นก็รู้สึกว่าเออมันเล่นยากขึ้นนะแม็กแม็กซิมิเลียนเนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ย ผมอยากได้ตัวนี้มาก เนี่ยทรินิตี้เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้จริงๆ ผมกำลังจินตนาการไว้ในหัวว่าผมจะทำทีมทำลายล้างระเบิดระเบ้อบึ้มบั้มบึ้มบั้มได้ต้องใช้ Trinity คือถ้าไม่ Trinity ก็ รีสามสามอีกตัวที่เจ๋งก็น่าจะเป็นแฮกแสงแต่ว่าแฮกแสงก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ผมคิดว่าผมอยากได้ Trinity นะอันอันนี้แบบว่าเป็นเป็นเป็นจุดเป็นยังไงดีอะเป็นจุดยืนของตัวเองแล้วกันว่าฉันอยากจะเล่นอันเนี้ยเพราะว่าแบบมันน่าจะทำ combo ให้ทีมฉันได้บึ้มบั้มอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมแต่ว่าแบบหลายๆคนก็จะเชียร์ตัวที่เป็น meta ใช่ไหมอ่าอย่างเช่นแบบอ่าแม็กซ์มิเลียนอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะแม็กต้องมีครับจบครบเล่นยากใช่ไหม นี่แม็กซิมิเลียนเหรอ เดี๋ยวก็โดนปรับแล้วมั้งเอ้ยไม่ใช่ปรับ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 ขึ้นปรับขึ้นโอ้โหปากเสียไอ้เรานี่ก็พูดจาแย่ไม่มีแล้วก็ยังจะไปเกเรอีกเฮ้ยทูนุบแย่จริงๆจาร่าก็แรงดีได้ไหมจาร่าก็แบบว่าอ่าไม่ชุบตายแล้วตายเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหม จาร่า องค์เมียมืดก็เป็นแบบเล่นกับทีมแท้งเนาะอ่า องค์เมียมืดคือแบบว่าถ้าจะเกิดว่าไปยืนนานๆได้ไหมครับมันแรงเหรอครับวามืด นอนคังผมว่ามันผมว่าวามืดมันเหมาะกับทีมที่แบบว่ามันจะเล่นเป็น cleave แบบจ๋าๆเลยอะ cleave แบบอ่าเอาวามืดมาสาดได้ buff attack อะไรเงี้ยเนาะ เออถ้าเล่นกับผมว่าตัวนี้เล่นเล่นกับโควาซี่อะมัน ระเบิดตุ้มท่าสามแร็กนาล็อกปังแล้วก็เนี่ยต่อท่าสองอะไรแบบนี้โหสะใจนะครับ ลมมืดไม่น่าเล่นแล้วหรอลมมืดก็น่าเล่นนะลมมืดก็น่าเล่นเพราะคือถ้าถ้าถ้าผมไม่ได้แบบเล่นโควาซี่เนี่ยผมจะผมจะเอาลมมืดมาแปะเลย อืม เนี่ยแหละลองเอามาประกอบกันดูนะครับเฮ้ยนี่มัน ความหวังและความฝันทั้งนั้นนี่นะทุกคนเอาจันทานิรันดร <laughs> <laughs> เปิดตา <laughs> เปิดเนตรวงแหวน จันทรานิรันดร เจ้าจงอยู่ในความฝันและความหวัง <laughs> ยังเชียร์โดมันเหมือนกันนะเปิดมาตู้มแฮกเกอร์ไฟ <laughs> ลมมือไม่น่าเล่นแล้วล่ะครับอ่าเนี่ยก็มีหลายตัวนะ เออเนปทิสใช่ป่ะ ถ้าอ่ะถ้าถ้าถ้าเอาเนปทิสกับแม็กอ่ะเนปอ่ะเนปทิสกับแม็กก็ได้ ขอหลับไปตลอดการเนปทิสกับแม็กเอาอะไรเนปทิสหนึ่งแม็กสอง อ่าเนปทิสหนึ่งแม็กสองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาช่องนี้ก่อนก็ได้เนปทิสหนึ่งแม็กซิมิเลียนสองอ่ะอันไหนดีเอ่ย เนปทิสหนึ่งนะจินมืดหนึ่งนะอ่าแม็กซิมิเลียนสอง พินมืดไหม อ่าเดี๋ยวเอาสองอันนี้ก่อนคุณคุณคุณเมฆนะ เนปทิสโอ้โหทุกคนเชียร์เนปทิสหมดเลย โอ้ นี่มัน โอ้ หนึ่งอีกแล้ว แม็กซี่รออะไรหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งหมดเลย โอ้โห เอกฉันท์เลยอะเนปทิสนี่คือแบบนำนำ number one เลยเหรอ พี่ครับระหว่างแสงมืดห้าดาวกับห้าดาวสามท่าผมจะเปิดยังไงให้ไม่ได้สี่ดาว <laughs> ดูแล้วโอกาสการหลบมันเท่ากับศูนย์เลยนะคุณกิรตินะ <laughs> หลบยังไงก็ไม่พ้น เคยเห็นที่ธานอสกล่าวไว้ไหมกล่าวเอาไว้ไหมว่าข้าคือชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยงไหม <laughs> That foes are inevitable <laughs> That foe are inevitable <laughs> เจ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงไปได้หรอกลูกๆของข้า <laughs> เปิดมาเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ใครๆก็ชอบโดมันนะแบบ อาจจะแบบมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับโดมันที่แบบว่าเคยเจอแบบฝั่งโน้นยิง Curse of Death มาแล้วมันติด res อะแล้วแบบมันเหงาเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยคุณโชคอย่าเพิ่งคุณคุณโชคอย่าเพิ่งโกรธสินี่เราทุกคนอยู่กันด้วยความหวังและความฝันนะเออโกโจมืดอะ <laughs> โกโจมืดมันทำใจยากมากเลยอะถ้าถ้าเกิดสมมติจะจะเลือกในสามตัวนี้ใช่ไหมเออแบบชอบอันนี้มากสุดนะเมกุมิมืดนะ เมกุมิฟูจิกุโร่นี่ท่านี้แน่ บอกได้เลยว่า โอกาส ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยโคตรเยอะใช่ไหมต้องซื้อสักหนึ่งร้อยใบก็คือถ้าเรามีหนึ่งร้อยใบโอกาสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ไหมโอ้โหหนึ่งร้อยใบเหรอ <laughs> หนึ่งร้อยใบนี่ก็แสนนึงนะ <laughs> มันเยอะอยู่นะเออ โดมันเหรอพินพินพินมืดเหรอ พินมืดพินมืด พินมืด เออ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ไหมถ้าถ้าหนึ่งร้อยใบก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> แฮกระบบเรียบร้อยแล้วมันมีที่ไหนเรา <laughs> เซบะ พินมืดก็น่าสนนะเออพินมืดมันก็ดูยังไงเดียมันเล่น อี เอ็กซ์ ก็ได้ใช่ไหมเล่นกับ speed ต้นก็เร็วได้ไหม ไหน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 ลอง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 ดูตัวตัวที่แบบเป็นเจ็ตเจ็ตในตัวที่เร็วๆอ่ะตัวที่แบบเป็นเจ็ตเจ็ตใน อ่า ตัวที่แบบว่าเร็วๆจีๆอ่ะในในธาตุมืดมีอะไรบ้างที่แบบว่า speed ต้นเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหม มีตัวไหนบ้าง ได้รางวัล หนึ่งเท่ากับหนึ่งลบห้าร้อยหรือหกแปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เฮ้ยจริงดิ <laughs> แฮกผมสามธาตุมืดแฮกมีสามธาตุเลยปั้นสีไหนดีล่ะครับเอ่อแฮกสามสีได้ไหม เอ่อน้ำผมว่าแฮกไฟหน้าปั้นนะ ขลุยก็ดีนะขลุยก็เอาไว้เปิดก่อนอ่าได้ร้อยร้อยสิบแปดได้ไหม เออขลุยมืดนี่ก็เอาไว้สำหรับคนซิ่งใช่ไหมอ่าคนซิ่งคนซิ่ง ขลุยมืดก็เล่นกับนินมืดได้โอ้โหพูดอย่างกันเปิดจะเปิดได้สองตัวเลยเนาะ <laughs> เออแต่ขลุยมืดนี่ก็ขลุยมืดนี่ก็เป็นตัวเร็วที่น่าสนใจครับเออเป็นตัวเป็นตัวที่มีความเร็วสูงที่น่าสนใจนะครับ อันเนี้ยอันนี้ก็เจอเยอะอ่าคราค่าก็เจอเยอะนะคราค่าเอาไว้ชุบ เนี่ยแต่ว่าสกายแดนเซอร์ที่คงไม่เอาละเดี๋ยวสกายแดนเซอร์มันจะไปชนกับไอ้เจ้าตัวโควาซี่มันจะไปชนกันเองนะครับก็เราไม่เอาตัวนี้โอ้โหพูดจาอย่างกับจะได้เลยให้ตายเถอะอ่าแสงมืดห้าดาวอ่าหนึ่งลบเก้า อ่าเก้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องได้ต้องใช้พันใบเหรอ หนึ่งพันใบหนึ่งพันใบจะได้เกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณบูมสำหรับข้อมูลนะว่าแต่ Scroll แสงมืดไอ้ไอ้ Scroll SWC มีจำหน่าย หนึ่งพัน ใบก็ตกตกใบละพันหนึ่งนะอ่า ถ้าเกินเจ็ดวันจะลดกี่แต้มครับดาวทองนะไหมถ้าเกินเจ็ดวันจะลดห้าแต้มนะครับ ลูซิเฟอร์ริวแสงพัดมืด อ่ะโอเคอืม โอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขออนุญาตเดี๋ยวนะ ขออนุญาตแบบเอาเป็น choice ก็แล้วกันอ่ะ หนึ่งอ่ะผมขอมา pitch ว่าทำไมผมสนใจตัวตัวนี้ Trinity เนี่ยเป็นตัวที่มี lead speed สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความสามารถในการที่จะเอาไปเล่นคู่กับโควาซี่ได้ในทีมบุกอยู่แล้ว แล้วก็ไป lead speed สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วย ตัวนี้จะช่วยลดความห่าง ของการทำ lead speed ได้ แล้วก็สามารถที่จะหัก เอช พี ของศัตรูด้วยท่า Ragnarok หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage อย่างรุนแรงได้นะครับ อันนี้คือหนึ่งนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่ง สองนกแก้วมืดอ่ะนกแก้วมืดตัวนี้ถ้าเกิดว่าทีมของผมเนี่ยต้องการตัวที่จะเป็นตัวเปิดก่อนที่รวดเร็วเนี่ยนกแก้วมืดตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่แบบว่าช่วยเปิดให้ทีมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถเล่นคู่กับนินมืดได้ถ้าเกิดว่าได้นินนินมืดมานะ สามพินมืดอ่าตัวนี้เล่นกับ combination หลายๆตัวได้เล่นกับ ดี เค ลม เล่นกับ ดี เค มืดได้นะครับ อ่าสวัสดีครับผมผู้เล่นใหม่ถามว่ายูจิยูจิน้ำแทนอินุมืดในดันมังกรได้ไหมไม่ค่อยแนะนำยูจิไอ้เจ้าตัวยูอ่าตัวยูจิน้ำเท่าไหร่นะ อ่าโอเค หนึ่งสองสาม สี่แม็กซ์มิเลียน <laughs> ในกรณีแม็กซ์มิเลียนคือเป็นตัวในกรณีที่เปิดมาได้เนฟเนฟทิสแล้วมาเปิดได้แม็กซ์มิเลียนแทนก็ดีเหมือนกันอ่ะโอเคเนี่ยคือหนึ่งสองสามสี่ <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งวามืด หนึ่งวามืดสอง อะไรนะหนึ่งวามืดสอง นกแก้วมืดใช่ไหม อ่า สามพินมืดสี่แม็กซ์อ่ะหนึ่งสองสามสี่ช่วยเลือกหน่อยแล้ว อ่ะพินมืดคือสี่นะสี่ใช่ไหม โอ้โหพูดยังไงจะได้โอ้ยอ่ะ สามสี่ โอ้ทุกคนว่าเมื่อ skill สามเบาเหรอ โอ้เริ่มแบบนี้แล้วแบบตอนนี้เริ่มปันใจแล้วนะ โอ้ทุกคนไปสี่เยอะเลยอะพินมืดเหรอ พินมืด ไปสี่คือไป max นะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ่าดีครับขอบคุณมากครับพี่ อ่าที่เมื่อวาน ผม save แล้วหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอ๋อสวัสดีคุณคุณคุณไบรท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยอมหนึ่งใช่ไหมหนึ่งก็คือเป็นเออมีคนเริ่มบอกว่าทรินิตี้เบาแล้วผมก็เริ่มแบบ <laughs> เริ่มแบบว่าปันใจไปแล้วนะ ยินดีด้วยคุณไบร์ทยินดีด้วยนะครับที่ save ที่ save เออเมื่อวานแบบว่า ผมผมรู้ feel เลยอะว่าแบบมัน มันเจ็บปวดมาก นะครับแล้วก็ยินดีด้วยแม็กไม่ดีเพราะไม่ค่อยได้ลงโดนโดนแบนเหรอ สลับเลือดเกลียนดีครับสลับเลือดนี่ตัวไหนนะแม็กซ์มิลเลียน พินเหรอสี่สามโอ้ทุกคนไปสี่หมดเลยอะเปิดมาตุ้มยูติไฟ <laughs> อ่ะมีพินมืดใช่ไหมพินมืดนะพินมืด พินมืดกับแม็กซ์ดูแต่ต่อแต่ว่าดูถ้าถ้าถ้าเกิดดูรูปแบบการเล่นนะแม็กซ์มัน แม็กซ์มันค่อนข้างนี่ไหมแม็กซ์มันค่อนข้างดูแบบว่าตายตัวไหม รู้สึกยังไงบ้างแต่อันนี้มันไม่มี lead เนาะแม็กซ์มันมี lead อ่ะแม็กซ์แม็กซ์ก็ได้ครับแม็กซ์ก็ได้แล้วโหพูดถึงก็จะได้ มา แม็กซ์มิเลียนนี่ <laughs> โอ้โหสวยงามจริงๆเลยทุกคน เอาอะไรไปมาปิดตรงนี้หน่อย <laughs> เอาอะไรมาปิดตรงนี้ผมไม่มีแฮกเกอร์เลยถูกต้องครับเมื่อวานเราเราร้องขอชีวิต <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่าน save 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 อ่ายินดีด้วยที่ save แล้วนะครับยินดีด้วยที่ที่ save แล้วนะครับเออผมเข้าใจความรู้สึกเลยอะแบบมันแบบมันปวดหัวมากเลยอะ เออสำหรับผมแบบของผมมันแบบว่ามันเออมันจบ rank ไหนมันก็ชิวๆแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าของของคนของของคุณไบรท์ก็สำคัญนะครับ เออเนี่ย โอเคทุกคน ก่อนถ้าเราก่อนที่เราจะไปตรงนั้นขอขายของก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมหนึ่งทุ่มนะครับผมมีการแข่งยุโรป Regional ครับนะครับ ยุโรป Regional ครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมมาเชียร์กันนะพากย์โดยโอบิ๊กกับทูเลิฟนะครับรับรองมันแน่นอนนะโอ้โห เอาเราไปปิดแชททำไม นะฮะเออมันคือแสงแห่งความหวังนะทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ตัวที่คาดหวังไว้จาก scroll นี้กันด้วยนะแต่เชื่อเถอะผมผมว่ามีมีคนได้มีคนได้อยู่แล้วนะ อ่ะโอเค เลือกขนาดนี้จะได้หรือเปล่านะ <laughs> พี่หัวเปิดอะไรนะ พี่หัวเปิดได้ทุกตัวในนี้นะจะเลยพอใจเย็นคุณ <laughs> คุณพุกใจเย็น scroll ขายฝันเฮ้ยแต่มันเป็นการขายฝันที่มัน มันเป็นการขายฝันที่แบบว่ามันแบบมันทำให้มี interaction ได้ไหมมันทำให้แบบคนแบบพูดถึงสิ่งนี้ได้เยอะก่อนที่ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออกมาสู่ตลาดซะอีกนะอันนี้แบบเป็นการสร้าง awareness ที่เจ๋งมากเลยนะ น่าเอาไปเป็นแบบโมเดลธุรกิจนะเนี่ยคือของยังไม่ออกอะ่ะแต่ว่าคนมารอกันเต็มหน้าร้านแล้วอ่ะพี่พี่ครับพี่ครับ scroll ห้าดาวเมื่อไหร่จะมาครับพี่ <laughs> แล้วแล้วทุกคนก็กลับบ้านไปแบบก้มหน้าก้มตาแบบที่ไม่ต้อง <laughs> แบบที่ไม่ไม่ร้องเรียนสคบหรืออะไรทั้งนั้นเพราะว่าเข้าใจว่านี่คือกติกาของเกมยังไงล่ะ <laughs> พี่อู๋ได้มีดีเคลมเหรอครับนี่ครับ